งานนี้จัดขึ้นด้วยวัตถุประสงค์อะไรครับผมแล้วก็คาดว่าจะได้อะไรจากเวทีในการจัดงานครั้งนี้ครับผม
ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้สถาบันคลังสมองเนี่ยนะครับก็สนับสนุนให้มีการพยายามจะขับเคลื่อน เรื่องของ Digital University เนี่ยคือให้ทุกๆมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับมีการขับเคลื่อนเข้าไปสู่การเป็นมหาวิทยาลัยดิจิทัลเต็มรูปแบบ <coughs> เราก็เลยมีการพัฒนาพวกเครื่องมือต่างๆนะครับในการที่จะให้เขาตรวจสอบว่าเขามีความพร้อมอยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องพยายามจะดูด้วยว่าในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับที่มหาวิทยาลัยสามารถจะขับเคลื่อนไปได้เร็วที่สุดมีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยนะครับสภาพแวดล้อมเหล่านั้นมันควรจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับที่เราเรียกว่านิเวศนะฮะเพราะฉะนั้นระบบนิเวศดิจิทัลเนี่ย ก็คือสิ่งหนึ่งที่มันน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเกิดความร่วมมือเกิดเครือข่ายแล้วก็เดินไปพร้อมกันเดินไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำคัญคือจะไม่โดดเดี่ยว เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยดิจิทัลเนี่ยนะครับเคลื่อนไปเดี่ยวๆคงไม่ได้นะครับเราอยากจะให้เคลื่อนไปโดยการมีเครือข่ายภายใต้สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม การจัดการการจัดงานในวันนี้นะครับก็คือเพื่ออย่างน้อยก็เป็นการเหมือนกับเปิดตัวแนะนำตัวว่า ภายใต้เครือข่ายภายใต้นิเวศเนี่ยนะครับมีใครทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้าง อย่างน้อยนะครับเมื่อรู้ว่ามีใครทำอะไรอยู่ที่ไหนการจะสร้างความร่วมมือในอนาคตมันย่อมเกิดขึ้นได้ครับอันนี้ก็เป็นจุดประสงค์หลักๆในการที่เราจัด งานวันนี้ขึ้นมาครับ
อยากรบกวนถามอาจารย์ดนัยรัตน์นะคะ การเชื่อมต่อกัน กับนิเวศมหาวิทยาลัยดิจิทัลอะค่ะมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ครับผมความสำคัญของการเชื่อมโยงกันนะในนิเวศมหาลัยดิจิทัลเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือเป็นการแบ่งปันทรัพยากรที่เห็นชัดเจนนะครับ อย่างที่เราเห็นในเวทีเนี่ยมหาวิทยาลัยไหนทำอะไรขึ้นมาแล้วนะไม่ต้องทำซ้ำกัน อันที่หนึ่งก็เรียกว่าเรื่องของประหยัด อันที่สองเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการนำใช้ให้ตรงกับ area ของมหาวิทยาลัยตัวเอง ในแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของ flagship นะอันนี้เราเรียกประโยชน์ นะครับ เมื่อเราประหยัดสุดและประโยชน์สุดเนี่ยการเชื่อมกันมันต้องถามกลับมาว่าทำไมถึงจะไม่เชื่อมถูกไหมครับและอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดในมุมมองของดิจิทัลเนี่ยหลายครั้งเราไปมองในเรื่องของ infrastructure แต่ตอนนี้การขับเคลื่อนเนี่ยในเรื่องของการดำเนินขององค์กรต่างๆเนี่ยมันจะต้องเป็น purpose oriented นะครับมากกว่าเป็นเรื่องของ IT อย่างเดียวงั้นมันเป็นการเหลา ทำให้ผู้บริหารระดับบนเนี่ย utilize IT เนี่ยได้ตรงจุดนะครับ และมันเป็นการเหลา คนที่เป็น IT ที่เรียกหลายครั้งว่าหัวสี่เหลี่ยมนะฮะก็ให้กลมหน่อย ให้รู้สึกว่าในการทำทุกอย่างมันก็ต้องมีที่มาก่อนที่จะมีที่ไป มันต้องเป็นมีเหตุก่อนที่จะมีผล ดังนั้นการทำ IT จากเดิมเป็นเรื่องของ modernization ก็จะปรับเป็น monetization เพื่อขับเคลื่อนทั้งประเทศและองค์คาพยพต่อไปครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเกิดการเชื่อมโยงกันในกลุ่มของมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเชื่อมโยงภายนอกมหาวิทยาลัยอย่างไงคะ
ครับผมการเชื่อมโยงเนี่ยหลายครั้งในอดีตเนี่ยเรามองว่า เป็นโลกของการแข่งขันนะฮะและเรามองว่า ถ้าเราทำเองได้เราก็ทำเองเถอะแต่ในความเป็นจริงแล้ว3สิ่งสำคัญนะครับอันที่1คือ flagship ในความเป็นตัวตนและอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของเราอ่ะไม่มีใครแย่งไปได้นะครับนี่อันที่1หาตัวเองให้เจอว่าเราเก่งเรื่องอะไร mechatronic หรือสมุนไพร เรื่องที่2เนี่ยก็คือ partnership มันจะมีหลายส่วนที่เราไม่ถนัด แต่เพื่อนถนัดกว่าเรา ดังนั้นเนี่ยการที่เรามีเพื่อนเข้ามาอยู่ร่วมวงเนี่ยมันทำให้ flagship ของเราอ่ะมันดูแข็งแรงขึ้นมันดูมั่นคงขึ้นนะฮะแล้วสุดท้ายนี่แหละครับที่น่าสนใจมากมันก็คือตัวดิจิทัลหรือกลุ่ม digital shift ดังนั้นเนี่ยในการที่จะเชื่อมโยงกันเนี่ยประโยชน์ของมันคือเชื่อมเป้าหมาย เชื่อมกระบวนการทำงาน แล้วจึงค่อยเชื่อม ข้อมูลและเทคโนโลยีการเชื่อมข้อมูลอย่างเดียวแต่ไม่เชื่อมเป้าหมายเนี่ย มันก็จริงๆแล้วก็เชื่อมไปอย่างนั้นแหละมันจะไม่มีประโยชน์ใดๆนะฮะการเชื่อมเป้าหมายมันจะเห็นในเรื่องของไทม์ไลน์ว่าจะเอาช่วงไหนเร็วช้าหนักเบาก่อนแล้วจึงจะเชื่อมถัดไปในสู่ของ infrastructure นั่นเองนะหวังว่าคงไม่ยากนะครับ
ค่ะใครที่จะได้รับประโยชน์จากการเชื่อมต่อของนิเวศครั้งนี้คะ
ครับแน่นอนที่สุดเลยนะฮะอันที่หนึ่งเนี่ย เรียกว่าลูกค้าหรือผู้รับบริการของมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์เป็นอันดับที่หนึ่งของการเชื่อมโยงเพราะว่าเขาอยากจะเรียนหลักสูตรของมหาลัยนั้นแต่ไม่สะดวกที่จะเดินทางไปการเชื่อมโยงกันเนี่ยทำให้เขาเนี่ยสามารถมี choice แล้วสามารถทำให้ลูกค้าหรือผู้รับบริการของมหาวิทยาลัยหรือนักศึกษาเนี่ยได้ประโยชน์อันที่หนึ่ง อันที่สองนะครับได้ประโยชน์ในตัวมหาลัยเองก็คือสามารถที่จะที่ตามที่เรียนไว้แล้วก็คือประหยัดสุดที่ประโยชน์สุดซึ่งมันเป็นสิ่งที่ใช้คำว่า amazing นะครับทำให้การเชื่อมโยงเพียงแค่ว่าเรากระเทาะ mindset ของเราจากการแข่ง เป็นการแบ่งแล้วก็สิ่งที่ได้ถัดไปเนี่ยก็คือเราจะกลายเป็นคลัสเตอร์ ต้นแบบนะครับของโลกที่มันเป็นโลก ที่ทำให้เราเนี่ยไปด้วยกันแล้วก็ไปได้ไกลนะครับนั่นก็คือคลัสเตอร์ของ competency มากกว่าเป็นแค่ unit of competency แล้วมันเป็นโลกแห่งความจริงไม่ใช่เป็นโลกที่เราเอา Data มาแปะและแต่งตัวบอกเราเป็นคลัสเตอร์ละนะครับดังนั้นจำไว้นะฮะเชื่อมเป้าหมายนะครับแล้วก็เชื่อมในเรื่องกระบวนงานจึงเชื่อมในเรื่องของเทคโนโลยีถ้าเรากัดกระดุมไปที่เทคโนโลยีก่อน หลายครั้งมันจะเจอคำว่าโมฆะแล้วมันก็ต้องกลับมาเชื่อมเป้าหมายอยู่ดี ครับผม
ได้ค่ะ เดี๋ยวขอถามอาจารย์วรานะคะ แนวทางการทำงานร่วมกันในเชิงนโยบายเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ในการสร้างนิเวศมหาวิทยาลัยดิจิทัลร่วมกันเนี่ยค่ะเป็นยังไงคะ
ในส่วนของการสร้างนโยบายนั้นเนี่ยนะครับ ทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีนโยบายในการขับเคลื่อนสู่องค์กรดิจิทัลเนี่ยค่อนข้างจะเป็น มีความพร้อมกันแล้วก็ให้ความสำคัญนะครับ ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยนะครับ ก็เป็นที่รวมของมหาวิทยาลัยสถาบันศึกษาเนี่ยต่างๆนะครับ ที่มารวมกันที่ประชุมก็มีความเห็นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการปรับสู่องค์กรดิจิทัลของมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมากนะครับ ได้มีการจัดตั้งคณะทำงานขึ้นมาคณะทำงานยุทธศาสตร์เพื่อขับเคลื่อน ด้านดิจิทัลดังกล่าวนะครับ คณะทำงานเนี่ยใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ช่วยกันนะครับทำงานกันอย่างดีนะครับ ในการสร้างความตระหนักของการขับเคลื่อนดิจิทัลนะครับ ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ และก็องค์ความรู้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของการทำ เกี่ยวกับเรื่องของการขับเคลื่อนสู่เทคโนโลยีคลาวด์นะครับ การใช้ Digital ID นะครับ และการทำสถาปัตยกรรมองค์กรนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำให้มหาวิทยาลัยของประเทศไทยเนี่ยในภาพใหญ่เนี่ยนะครับ สามารถจะ ขับเคลื่อนร่วมกันไปได้โดยไม่มี ความแตกต่างในการพัฒนาด้านดิจิทัลกันมากนักนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยนะครับ ต่างๆที่ได้มาร่วมกันนะครับ รวมถึงมหาวิทยาลัยที่ได้มีความก้าวหน้าทางดิจิทัลเนี่ยนะครับ ก็ได้มาช่วยกันในส่วนนี้ แล้วก็ทางท่านอธิการบดีทั้งหลายก็เห็นความสำคัญนะครับของการขับเคลื่อนในส่วนนี้เป็นอย่างมากครับ
งั้น ขอถามอาจารย์บวรนะคะ ในบทบาทของผู้อำนวยการท่านใหม่ของสถาบันคลังสมองค่ะ อาจารย์จะมีการสานต่องานนี้อย่างไรบ้าง หรือมีอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญในระยะต่อไปบ้างคะ
Digital University เนี่ยนะครับมันจะทำให้ เสริมบทบาทใหม่ของมหาวิทยาลัยในโลกปัจจุบัน แต่ก่อนนี้เราคุยกันเรื่องว่าต้องมาเรียนกัน 3 ปี 4 ปีใช่ไหมแล้วก็เป็นเด็กจบม.6 เนี่ยนะครับก็มาเล่าเรียนกันใช่ไหมแล้วถึงจะได้ปริญญากันใช่ไหมครับ ความเป็น Digital University เนี่ยมันทำให้ผู้คนเนี่ย ทุกอายุอะฮะ สามารถจะมาเพิ่ม ทักษะให้ตนเองเนี่ยนะครับมีความสามารถในการทำงานในการจ้างงานฝรั่งเขาเรียกว่ามี employability มากขึ้น ประเทศไทยต้องการตรงนี้นะครับประเทศไทยเรามีปัญหาเรื่องของกำลังพลในวัยแรงงานที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ถ้าไม่มี Digital University นะครับไปเกณฑ์คนอายุ 30 40 50 กลับมาเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศคงไปไม่ได้ ในบทบาทของคลังสมองเนี่ยนะครับคงชัดเจนว่าการขับเคลื่อนความร่วมมือในการสร้างมหาลัยไทยให้มีความเข้มแข็งด้านดิจิทัลเนี่ยนะครับคงจะต้องเดินหน้าต่อไปผมเน้นอีกครั้งนะครับ คลังสมองจะช่วยในการขับเคลื่อน lifelong learning ของมหาลัยไทยเนี่ยนะครับบนบริบทของดิจิทัลเนี่ยให้ประเทศไทยเนี่ย สามารถจะมีขีดความสามารถในการแข่งขันที่สูงขึ้นให้คนไทยทุกช่วงวัยเนี่ยนะครับมี employability มีโอกาสได้งานเนี่ยมากขึ้น ไม่ใช่แค่มาเรียนอยู่ในมหาลัย 4 ปีแล้วปริญญาอย่างเดียวครับ ขอบคุณครับ
อยากให้อาจารย์ บวรอาจารย์วรานะคะ อาจารย์ดนัยรัตน์แล้วก็อาจารย์ธีรเดชฝากอะไร ไว้กับทางบ้านบ้าง
เชิญอาจารย์ปรีดครับ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับโลกปัจจุบันเนี่ยเราหนีไม่พ้นแล้วครับความเป็นดิจิทัลนะครับเพียงแต่ใครจะวิ่งได้เร็วกว่านะครับใครที่พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ การเรียนรู้นะฮะอาศัยอยู่ในโลกดิจิทัลนี้ได้อย่างเต็มรูปแบบอย่างมีประสิทธิภาพและไม่ถูกหลอกเนี่ยนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วคนไทยก็ควรจะตระหนักซึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยควรจะมีบทบาทในด้านนี้ครับ
ครับ เรื่องของ การพัฒนาด้านดิจิทัลในยุคนี้นะครับ เราผ่านการ พัฒนามาหลายหลายคลื่นละคลื่นในยุคนี้มันเป็นโอกาสที่สำคัญครับ เพราะว่าในประเทศเราเนี่ยเรามีคนที่มีความรู้นะครับ มีกำลังคนด้านดิจิทัลพอสมควรที่จะช่วยกันขับเคลื่อน เพื่อที่จะให้การศึกษาของเราเนี่ยนะครับก้าวสู่ในยุคใหม่ แล้วก็เป็นการพัฒนากำลังคนศักยภาพสูงนะครับ ต่อไปในอนาคตครับ
เชิญท่านทนายรัฐครับ
ครับอาจารย์ครับ ครับสำหรับผมนะดิจิทัลเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่ tools นะครับหรือเทคโนโลยี ดิจิทัลมันเกิดมาเพื่อทำให้เราเกิดการ connect เนี่ยมันดูเหมือนกับ one to one one to many หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่มันไปสู่คำว่า collaboration นะทำให้เราสามารถที่จะ back and forth คุยกันได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ มันทำให้เรามีความเป็น มืออาชีพมากขึ้นในเรื่อง coordination นะครับ อยากจะฝากแค่ 3 คำนะครับคำที่1เนี่ยเราเริ่มต้นที่คำว่า care care ตัวเองนะ care คนอื่นให้เป็นหาตัวเองให้เจอ จึงจะหาคนอื่นมาปลักกับเราได้ถูกต้อง คำที่1คือ care คำที่สองคือ fair fair คือใจเขาใจเรา เราชนะเขาชนะนะครับ ไม่มีใครต้องถูกทิ้งแล้วก็เสียเปรียบนะครับ ดังนั้น ยุคมันเป็นเรื่องของการต้องแฟร์ต่อกัน แล้วเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือแชร์ นะครับ เราจึงจะมาแชร์เทคโนโลยีแชร์นะในส่วนของ Data อะไรพวกนี้กัน การทำข้างล่างขึ้นข้างบนหรือข้างบนลงข้างล่างเนี่ยขอให้มันอะไรแล้วขอให้มันหากันเจอว่าไอ้ที่ทำเนี่ยเป้าหมายอะไร นะระยะที่2มันจะเกิดอะไรขึ้นด้วยหลักการที่เรียกว่า care fair แล้วค่อยแชร์นะครับ ขอบคุณนะครับ
ในงานวิจัยผมเนี่ยนะครับยืนยันชัดเจนว่าคนไทยเนี่ยเป็น ชนชาติที่ยอมรับเทคโนโลยีใหม่เนี่ยรวดเร็วมากเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ สิ่งที่อยากจะกราบเรียนตรงๆมันอาจจะเป็นความจริงที่ไม่น่าฟังนักเนี่ยนะครับ เรารับเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้โดยที่เราเข้าใจแก่นมันน้อยมากเราเข้าใจ core concept ของมันเนี่ยน้อยมากเมื่อเทียบนะถ้ามีอย่างท่านอาจารย์วราท่านอาจารย์พีระเดชท่านอาจารย์ดนัยรัตน์เนี่ยเข้าใจแก่นแน่ๆนะครับผมฝากไว้ว่าถ้ามีเทคโนโลยีใหม่ยอมรับมันมาใช้งานแล้วเนี่ยนะครับเข้าใจแก่นมันให้ได้ ใช้มันอย่าเป็นทาสมันอย่าหลงกลมันเด็ดขาดครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยว